สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องคือเก่าอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ หาแต่แนวมาเฮ็ดให้เบิ่งนี่เนาะจ้าเนาะก็เฮ็ดตามประสาบ้าน Nong Naja นี่จ้า กะ นี่พี่นิกรเพิ่นเลาะเนื้อออกแล้วมันก็เหลือแบบกระดูกนี่คือเป็ดเด้อจ้าเด้อ นี่คือหม่องกระดูกมันเนาะจ้าเขาตัดเป็นชิ้นๆมาน้องก็เลยเอาเนื้อส่วนหนึ่ง อันนี้ก็กระดูกติดเนื้อเนาะจ้า ก็สิมีกึ๋นนำแน่จ้ะนะ หั่นใส่รวมกันเนาะน้องก็สิต้มใส่ใบมะขามอ่อนนี่เนาะจ้ะนี่คือเป็ดเด้อจ้าเด้อ กระดูกเป็ดติดเนื้อนี่จ้ะ ส่วนเนื้อมันก็หั่นว่าสิเฮ็ดลาบเป็ดกินเนาะจ้าเนาะ ก็สิใส่แล้วแต่อยากใส่เนาะนี่จ้ะใบมะขามก็คือสิบ่ส้มจ้ะเพราะ <laughs> ก็ต้นข้างบ้านเพิ่นน่ะเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันเป็นมะขามหวาน น้องก็เลยสิเอามะขามเปียกซอยเนาะจ้ะเนาะแถวนี้เพิ่นมีแต่ต้นมะขามหวานทั้งนั้นน่ะจ้ะเนาะ แต่เป็นมะขามหวานกลายพันธุ์เนาะจ้ะเนาะ ออกส้มๆหวานๆน้องก็สิใส่ตะไคร้ใส่เครื่องนี่แหละเนาะจ้ะใส่มันทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะ ที่จริงต้มส้มก็จะใส่แต่ใบมะขามเนาะน้องก็สิใส่ทั้งพริกทอดพริกพริกสดบุบ หอมแดงตะไคร้ข่าใบมะกรูดนี่ใส่ทุกอย่างเนาะจ้ะที่เราอยากใส่เนาะ ก็สิมีน้ำปลาร้านัวต้มสุกแล้วเนาะจ้ะมีเกลือกับชูรสนิดนึง เดี๋ยวก็สิมาลงมือเฮ็ดเนาะจ้ะถ้าหม้อเดือดก่อนเนาะจ้ะเนาะ ส่วนนี้ก็สิต้มซดน้ำร้อนๆเนาะจ้ะ ส่วนเนื้อน้องก็ไว้เฮ็ดลาบเป็ดเนาะจ้ะเนาะเพราะพี่นิกรเพิ่นอยากกินลาบเป็ดจ้ะ อันนี้ก็มาลงเดี๋ยวก็สิมาถ้าหม้อเดือดค่อยมาเฮ็ดกันเนาะจ้ะเนาะ อันนี้หม้อน้องก็เดือดแล้วเนาะจ้ะเนาะ น้องก็ใส่บักขามเปียกซอยใบบักขามเนาะจ้ะเนาะเพราะว่า มันบ่ค่อยเป็นยอดอ่อนเนาะจ้ะมันก็มีประมาณนี้จ้ะ <laughs> ก็เลยใส่เอาหันอยากให้ส้มก็ต้องเอาบักขามเปียกซอยเนาะจ้ะเนาะ จ้ะมาใส่กระดูกเป็ดติดเนื้อเนาะจ้ะกับมีกลืนพร้อมเนาะจ้ะ เดี๋ยวก็มาตุ๋นไปสักพักหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ก็มีน้ำแน่ไว้ซดน้ำสมๆไม่รวยนะจ๊ะเนาะ <laughs> เพราะว่า ใบบักขามมันก็เป็นใบบักขาม หวานมันก็สิออกบ่แม่นส้มเนาะจ้ะ ก็เอาบักขามเปียกซอยเนาะจ้ะเนาะ ต้มส้มเป็ดน้องนากินบ่จ้านี่ถ้ามันเปื่อยก่อนเนาะจ้าเนาะ กินนำกันเด้อจ้าต้มส้มเป็ดใส่ใบมะขามอ่อนนี่จ้ะใส่ทุกอย่างที่อยากใส่เนาะจ้าเนาะ <laughs> นี่ เดี๋ยวก็สักพักให้เป็ดมันเปื่อยจักหน่อยก่อนเนาะจ้าเนาะ <laughs> จ้าต้มส้ม โครงกระดูกเป็ด ติดเนื้อนี่นะต้มส้มใส่ใบมะขามอ่อนนี่ก็ได้ที่แล้วเนาะจ้าเนาะสุกแล้ว ถ้าเบิ่งแล้วถูกใจก็กด กดไลค์ กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องแหน่เด้อจ้าเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้าเนาะ <coughs> ก็ขอบพระคุณหลายๆ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้เด้อจ้าขอบคุณหลายๆจ้า คันน้องไปหาช้าก็อย่าว่ากันเด้อจ้าก็สิไปคือเก่าฮักแพงคือเก่าเพื่อนๆเนาะจ้าเนาะ ว่าซั่นคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะไว้พ้อกันคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้า น้องบ่มีผักอีตู่หรือใบแมงลักน้องก็สิใส่ใบ อันนี้แล้วเนาะจ้าใบ กะเพราหลังบ้านนี่เนาะจ้าแม่นหยังก็ใส่ได้ดอกเนาะจ้าแซ่บคือเก่า ไปพ้อกันคลิปต่อๆไปจ้าสวัสดีค่ะ